สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม LINE @7Mscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยกันแล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารครับยังคงพอจะมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันอยู่บ้างนะครับผมก็คัดเอา3คู่ฝากกันในคลิปนี้ครับแต่เริ่มที่เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับฟุตบอลไชนีสซูเปอร์ลีกของจีนครับเหอเป่ยครับอันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอกับปักกิ่งกัวอันรองจ่าฝูงนะครับเหอเป่ยเนี่ยเกมล่าสุดบุกไปแพ้ฉงชิ่งลี่ฟานมา 1-3 นะครับมีตัวต่างชาติบราซิลทั้งนั้นเลยนะครับตรงกลางอย่างเปาลินโญ่ครับแนวรุกเป็นริคาโดกูลาดแล้วก็มาเกานะครับฝั่งของรองจ่าฝูงปักกิ่งกัวอันเนี่ยมีอยู่ 21 แต้มครับเกมล่าสุดเอาชนะเทียนจินเทด้ามา 2-0 นะครับตัวหลักๆก็นำโดยพวกต่างชาติเรนาโต อากุสโตนะครับโจนาธานวิเอราข้างหน้าเป็นเซดิกบากัมบูครับเจอกันมาเกมแรกปรากฏว่าปักกิ่งชนะไป 3-1 นะครับแล้วก็พลิกสถิติดู 3 เกมหลังสุดที่เจอกันปักกิ่งกัวอันชนะทุกเกมนะครับคือจะว่าไปเนี่ยเหอเป่ยเนี่ยช่วงหลังฟอร์มไม่ดีด้วยครับปักกิ่งกัวอันกำลังเล่นได้อย่าง top form นะครับแล้วก็ตามหลังจากฝูงอย่างเซี่ยงไฮ้ SIPG แค่ 2 แต้มนะครับดูแล้วเสร็จปักกิ่งกัวอันครับจะชนะอย่างน้อย 1 ประตูในคืนนี้นะครับ คู่ต่อมาขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนเลยครับไปดูฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบคัดเลือกครับดินาโมเคียฟจากยูเครนครับจะเปิดบ้านเจอกับอาซัดอักมาจากฮอลแลนด์นะครับดินาโมเคียฟเนี่ยได้บายมาเล่นในรอบนี้เลยนะครับแล้วก็ลงเล่นในเกมลีกมาแล้ว 2 นัดสภาพร่างกายน่าจะสมบูรณ์แล้วนะครับตัวหลักมีห้องเครื่องอย่างมิโกล่าชาปาเรนโกนะครับมีคาร์ลอสเดอเปน่าเป็นตัวรุกแล้วก็ข้างหน้าใช้ฟรานโซนะครับหัวหอกชาวสเปนฝั่งของอาซัด อักมาเนี่ยรองแชมป์ลีกของฮอลแลนด์ในฤดูกาลล่าสุดนะครับรอบที่แล้วเนี่ยเปิดบ้านชนะวิตอเรียเพลเซนมา 3-1 นะครับตัวหลักๆที่ใช้เนี่ยมีรอนฟลาครับปราการหลังกัปตันทีมนะครับมีตัวรุกอย่างอุซามาอิดิซี่นะครับรวมไปถึงเมรอนบาวดูครับนี่เป็นกองหน้าดาวรุ่งดาวซัลโวของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับผลสุดท้ายที่เจอกันในเกมยุโรปต้องย้อนไปปี 2010 ในฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับปรากฏว่าเป็นดินาโมเคียฟที่เอาชนะไปกลับเลยนะครับด้วยสกอร์ 2-0 และ 2-1 นะครับแน่นอนก่อนเกมดินาโมเคียฟถูกยกให้เหนือกว่าครับคือจะว่าไปมาตรฐานช่วงหลังของเคียฟนี่ก็จบด้วยการเป็นรองแชมป์ลีกของยูเครนนะครับแต่ว่ามาตรฐานค่อนข้างห่างจากแชมป์อย่างชัคตาร์โดเนตพอสมควรนะครับในขณะที่อาซัดอักมาเนี่ยมีฤดูกาลที่ดีขึ้นนะครับมีแกนหลักที่เป็นนักฟุตบอลที่ฝีเท้าดีหลายคนนะครับผมมองว่าโอกาสที่จะเสมอใน 90 นาทีมีสูงนะครับเชียร์ 2 มุมซื้อใจอาซัดอักมาทีมเยือนไม่แพ้เป็นอย่างน้อยใน 90 นาทีครับปิดท้ายที่เวลา 1:00 ตรงนะครับไปที่อีกคู่หนึ่งครับ PAOK ซาโลนิกาจากกรีซจะเปิดบ้านเจอกับเบนฟิก้าจากโปรตุเกส ซาโลนิก้าเนี่ยรอบที่แล้วนะครับเปิดบ้านชนะเบซิกตัสจากตุรกีมาได้3-1นะครับแล้วก็เพิ่งจะเปิดฤดูกาลในฟุตบอลกรีซประเดิม3แต้มไปครับตัวหลักมีออสดาเดอร์คัตดูรีเซฟานชวาบนะครับจะคุมตรงกลางครับข้างหน้าเป็นชูป้าอักปอมฝั่งของเบนฟิก้ารองแชมป์ลีกจากโปรตุเกสนะครับได้บายมาเล่นในรอบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีผลงานในเกมอุ่นเครื่องค่อนข้างดีครับชนะมา3เกมรวดตัวหลักๆมีพวกปิซซี่ราฟาซินวานะครับแนวรุกจูเลียนไวเกิลแล้วก็คาร์ลอสวินิซิอุสเจอกันหนสุดท้ายต้องย้อนไปปี 2018 นะครับก็เป็นฟุตบอลถ้วยรายการนี้รอบคัดเลือกเช่นเดียวกันนะครับปรากฏว่าเบนฟิก้าบุกชนะได้4-1ครับแน่นอนก่อนเกมเนี่ยโดยชื่อชั้นเขายกให้เบนฟิก้าบุกมาเหนือกว่านะครับคือก่อนเกมเนี่ยเบนฟิก้าบุกมาเหนือกว่าครับอย่างไรก็ตามครับผมยังมองว่ามาตรฐานฟุตบอลกรีซแม้ว่าจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าเบนฟิก้าก็เป็นทีมขาประจำที่มักจะเอาตัวรอดไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มได้นะครับยังชอบไปที่เบนฟิก้าครับเบนฟิก้าดีพอที่จะบุกมาเบียดชนะในคืนวันนี้ครับสรุป3ทีมครับผมชอบไปที่ปักกิ่งกัวอันอาซัดอักมาและเบนฟิก้านะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับ LINE แอดของเรา @7Mscore ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ